ทุกคนพวกเราอยู่ในเกมอะไรกันเนี่ยนี่มันเกมเลม่อนเพล์กาวใช่ไหม ฉันบักแตงโม ส่วนฉันไอ้ทอง ส่วนฉันไอ้พ่อฉันไอ้เพื่อนเองนะ มันจะมีอะไรนี่คืออะไร นี่มันอะไรมานี่อะไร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 เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันอะอะไรเงี้ยนี่ติแม่ ปกติไม่ได้เลย ติไม่ได้เลยติไม่เข้า ฉันคือโรบอทที่จะมาฆ่านายแล้วฉันขาขาดไปแล้ว ฉันก็ขาขาด เอือจะขอตัวใหม่ เอือเออเฮือฉันตายแล้วรัว ตีเด็กนายจะตายเรามีสองคนเออ ฉันเลือดออกได้ด้วยแล้ววะเนี่ยเอือฉันนี่นะ เรามาฆ่าพวกนายเชื่อ ว่ามันยอมตายมัน โฟไม่ขาด กูฟูต่อยหุ่นยนต์ ปัดกังฟูกังฟูกังฟูย่า เพื่อกูว่าขาด แต่
สิบเอ็ด
เอื้อ ไม่มาต่อยเอื้อขาขาด
สิบนาที
ก็มาถึงตรงอื่นดีกว่า เลิกก่อนแล้วกันเอออะไรเดี๋ยวโฆษณาอีกแล้ว หยุดเลย ไปก่อน ที่จะดูแต่รู้ไปที่ฉันสามารถ แปลงร่างไม่ได้น่ะ ฉันไม่รู้หรอกเพราะฉันไม่รู้เรื่อง แกต้องรู้เรื่องนะแกคือหุ่นโรบอท ฉันสามารถที่จะฆ่าได้ด้วยนะ เออคือฆ่าฉันไม่ได้หรอกโคท้าเลย ฉันฆ่าได้เป็นยังไงล่ะฉันก็ตายด้วย ฉันขอท้านะฆ่าฉันไม่ได้ เอื้อฉันก็ต้องจะตาย มันฆ่าฉันไม่ได้ ยังไงหัวฉัน แต่มันเอาวุธอะไรกันเตอ ต้องรีบดีกว่าแล้วจะเอหนึ่ง เอหนึ่งเล็กกับเอสองเอหนึ่งเล็กเอสอง เจอแล้วเรากำลังจะต้องตายต่อไปครับเอหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันเอหนึ่ง บู ช่วยด้วยเอหนึ่งเราตายแล้ว เอหนึ่งเราก็ตกมาก ทำไมดีหนึ่งเอาไอ้นี่ออกไปก่อน เอหนึ่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทุกคนตายหมดแล้ว บักแตงโมเพลง บักแตงโมแผนของเรือนี่มันสุดยอดแผนของเรือนี่มันสุดยอดจริงๆสามารถจัดการในหุ่นยนต์บ้าบอนั้นได้ด้วย ใช่ใช่บักแตงโม ใช่เลยสามารถจัดการมันได้ยังไงไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะตอนนี้เรามาแต่งตัวดีกว่า ใช่ไหมพูดใช่เราไม่มีชุด กางเกง เสื้อ กางเกง เสื้อ กางเกงเสื้อ กางเกงเสื้อเสื้อ รองเท้า รองเท้า รองเท้ารองเท้า แค่หัวได้ ใส่หมวก ก็ต้องใส่หมวก เราใส่หมวกไม่ได้ก็แล้วนะ แค่ขอโฟกัสได้ไหม ใส่เสื้อตัวนี้หมวกอันนี้ เพื่อจะตลกตลก
Overthink things, baby.
ไม่โฆษณา
'Cause I know that you do.
ฉันเกลียดโฆษณา โอเค เลื่อยฉันจะตายแล้วเพื่อน แต่เล่น แต่เล่นของทำไม ขอโทษ ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่นเลยใช่ไหม แล้วพวกเราน่าจะใส่อะไร
เรามึงไม่ได้ทำไปนู่นเรานี่
หมวกไงมาแป๊บ
รำเลย
หมวก
อ่ะ
รำเลย
คุยเพื่อเพื่อนจะแทงให้
นั่นไม่เดี๋ยวตัด
ไม่นะตายเลย
เราว่าหนูเนาะเราว่าหนูเนาะ
ก็ ซื้อตัวใหม่มันก็ได้
ก็เลิกจ่ายเดียวไป
เลิกจ่ายหรือ ก็ว่าจ่ายอยู่
เลยตายไปซะเพื่อน
จ่ายได้ดีนึงดิจ่ายได้แล้วนี่
เลยตายไปใช้ตัวปลอมเพื่อจอมปลอม จะแทงให้เพื่อนฉันรักเพื่อนมากกว่าตัวเองซะอีก ฉันจะไม่ฉันไม่น่าเล่น รักเพื่อนรักเพื่อนมากกว่าตัวเอง
นี่กับเบียร์หลัดถึงโน่นเลยแม่ ปีกับลุย
ไปเลยนานิโม
ไอ้ไร
นานิโม เพื่อนแทงให้เพื่อน
เรื่องมึงว่าเปิดตังค์ทำไมไม่ปิดกัน
จงไปมานายเว้ยมั้งแน่ อะไรรู้ว่านี่คงนี่ดูแลไกลรู้
ที่เท้า ขาดตอนเนี้ย เออ
เรายังไม่เอาปิดเดียว สอง
สวัสดีเห็นหัวของบักเลมอนเอง
ไม่ เรื่องบ้าหมดที่
จ้า
สวัสดีดูอยู่ไฟกันเนาะ
ไกลมันเดียว
พวกเราไม่รู้จักกันใช่ไหมใช่
มันยังก็มียังยัง
โอ้ฉันคือ เอ หนึ่งนะเสื้อฉันก็บอกอยู่ว่าฉันคือ เอ หนึ่งฉันขอต่อยนายสักทีได้ไหมถ้าทำไมนายตัวไปคิดดูนะ ฉันไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉันหุ่นยนต์ไง ใส่มันเปื้อก็ ได้
อืมจ้าว่า
แตงโมนะเว้ย โอ้เดี๋ยวหนึ่งจัดการมันหน่อย
ได้นี่
จัดไปเลยหนึ่ง
แอมเร็ว นี่นี่นี่ปอตัวได้เร็วนี่
ปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวจัดการมัน
อ่า
อาวุธของฉันต้องจัดการได้
ผู้ว่าพูดตัวน้าเรื่องตัวบทรู้ร่องตัว
ที่หัวฉันเอง อาจารย์วัตถุเวลาจะแค่เลยแกจะตาตา เออตาย
ลองกันนะลองปืนเอาเดี๋ยว
เออขอบคุณว่าจะเอาเอหนึ่ง
โอ้เจ็บมัน
ขอบใจที่เขาให้อาวุธดีกว่ากับฉันมันช่างดีเหลือเกิน แต่เราคิดว่าเราจบกันเพียงแค่นี้ก่อนดีไหมมันแหลกมากเลยอะ แล้วก่อนขอคิดพื้นที่ก่อน
Don't overthink things, baby.
ไม่เป็นไรแล้วออกไป
'Cause I know that you do.
คลิปนี้ไม่รู้มาทำอะไร พวกเราขอลากันไปก่อนนะครับใช่พวกเราขอลากันไปก่อนนะ ว่าอยากจะไปกินข้าวแล้ว พวกเราลาไปก่อนนะใช่เราลาไปก่อนใช่เราลาไปก่อนเลยลาก่อนทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ใช่ อี พีหนึ่ง
ไม่ได้ดูดิบนกี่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 
ไม่